ตอนนี้กำลังสอนค่ะ มีนักเรียนน้อยมาก อุ้ยพูดถูกใจมากเลย สวัสดีคนสวย มาเอาร้อยหนึ่งค่ะ เขาได้นี่บอกว่าอย่ากัดกู เอามันคือเหียน เขาย่องกระแจกเงินได้ทีมเดี๋ยวนี้ มาเยี่ยมครับ มัง ตอนนี้กำลังสอนค่ะ มีนักเรียนน้อยมาก นักเรียนน่ารักแบบอจอยแจ๊ มีประชากรทั้งหมด สิบเอ็ด คนค่ะ มาก็ไม่ครบค่ะนี่ค่ะ น่ารักไหมคะ ห้องนี้คัดสรรมาให้ครูดวงใจโดยเฉพาะ นักเรียนน่ารักแบบอจอยแจ๊ เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกซะแล้ว นักเรียนน่ารักแบบอจอยแจ๊ นักเรียนน่ารักแบบอจอยแจ๊ อ๋อ ปิดไมค์ค่ะ เขาได้นี่บอกว่าอย่ากัดกู เอามันคือเหียน เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกซะแล้ว เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกซะแล้ว เขาย่องกระแจกเงินได้ทีมเดี๋ยวนี้ มาเยี่ยมครับ ขอบคุณนะคะ อ๋อ ปิดไมค์ค่ะ ขอบคุณนะคะ เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกเท่าไหร่ พูดไม่เพราะ เข้าไลฟ์สดแล้ว สวัสดีค่ะ สอนมห้าทับสองค่ะ จะไลฟ์สดสอนมห้าทับสองค่ะ เป็นห้องที่น่ารัก ที่นั่งหลัง อีหนูหวานมันในเหี่ยน เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกเท่าไหร่ อุ้ยพูดถูกใจมากเลย สวัสดีคนสวย มาเอาร้อยหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สอนมห้าทับสองค่ะ จะไลฟ์สดสอนมห้าทับสองค่ะ เป็นห้องที่น่ารัก ตอนนี้กำลังสอนค่ะ มีนักเรียนน้อยมาก เขาเดี๋ยวนี้บอกว่าอย่าตัดปู เอาที่เหียน สวัสดีค่ะ คุณวิทูลศรีบุรินทร์ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณวิทูลศรีบุรินทร์ สวัสดีนะคะ เขาเปิดชีวิตใครเขาเบิกเท่าไหร่ อ๋อ ปิดไมค์ค่ะ อ๋อ ปิดไมค์ค่ะ อุ้ยพูดถูกใจมากเลยสวัสดีคนสวย มาเอาร้อยหนึ่งค่ะ มีประชากรทั้งหมดสิบเอ็ดคนค่ะมาก็ไม่ครบค่ะนี่ค่ะน่ารักไหมคะ ห้องนี้คัดสรรมาให้ครูดวงใจโดยเฉพาะ อุ้ยพูดถูกใจมากเลยสวัสดีคนสวย มาเอาร้อยหนึ่งค่ะ เขาย่องกระแจกเงินได้ทีมเลย มาเยี่ยมครับ พูดไม่เพราะ เข้าไลฟ์สดแล้ว ขอบคุณนะคะ เขาย่องกระแจกเงินได้ทีมเลย มาเยี่ยมครับ เขาเดี๋ยวนี้บอกว่าอย่าตัดปู น้องขี้เกียจ นักเรียนน่ารักแบบอจอยแจ๊ อ๋อพอดีนักเรียนพูดไม่เพราะค่ะเมื่อกี้เลยปิด สวนสัตว์มาเต็มเลยค่ะเดินผ่านห้อง เขาผัดชีวิตใครเขาเบิกเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ อ๋อพอดีนักเรียนพูดไม่เพราะค่ะเมื่อกี้เลยปิด สวนสัตว์มาเต็มเลยค่ะเดินผ่านห้อง มีประชากรทั้งหมดสิบเอ็ดคนค่ะมาก็ไม่ครบค่ะนี่ค่ะน่ารักไหมคะ ห้องนี้คัดสรรมาให้ครูดวงใจโดยเฉพาะ มีประชากรทั้งหมดสิบเอ็ดคนค่ะมาก็ไม่ครบค่ะนี่ค่ะน่ารักไหมคะ ห้องนี้คัดสรรมาให้ครูดวงใจโดยเฉพาะ ขอบคุณนะคะ มันคือนั่นหลาย อีหนูหวานมันยังเหี่ยงเขาเด้นี่บอกว่าอย่ากัดกู เอามันคือเหี่ยง สวัสดีค่ะคุณวิทูลศรีบุรินทร์ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิทูลศรีบุรินทร์ สวัสดีนะคะ